ฟานบูโตส สปีดบอลถ้ายังไม่เร็วนี่รับในแดนก็ยังไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่นะครับชลบุรีพอขยับตามกันทันอยู่ เควินเลาะหนีทางชันนรงค์มาได้ยังไปต่อครับตัดเข้าในเลยเควินให้ช่องนี้แลบออกมาบาลอสไขว้ต่อโดโบรุจะพุ่งเข้าไปเจอ2ด่านแล้วหัวตรงนี้ชนเสาเข้า 1-0 เลยครับโอ้โหจังหวะยิงเร็วของทางเควินครับแล้วบอลมันเดินเข้ากรอบ โอ้เช็ดโคนเสาเข้าไปเลยครับสิงห์เจ้าท่าบุกมานำแล้วครับ
แล้วที่มัน ทำให้แฟนได้ลุ้นคือจังหวะชนเสาเนี่ยบอลมันค่อยๆไหลเข้าประตูไปนะครับ แพทริกเดโต้เองก็เหมือนจะขาตายครับ ขึ้นนำ 1-0 นะครับนาที 22 ครับทีมเยือนการท่าเรือ เป็นประตูที่ 3 ในฤดูกาลนี้นะครับของ แบ็กซ้ายทีมชาติไทย ดูจังหวะภาพช้าครับจังหวะขึ้นเกมก็มาจากเควินนะครับเลี้ยงตัดเข้ากลาง จ่ายให้บาลอสคลึงย้อนหลังกลับมาให้โนบุรุชิมุระครับแล้วบอลมันไม่ไปไหนครับจังหวะสกัดของกองหลังชลบุรีครับ จิ้มได้จังหวะแล้วนะครับทางทรงชัยครับโอ้แล้วยิง จริงๆก็โดนไม่ดีนะครับยิงด้วยซ้ายของเควินแต่ว่า มีโชคมาผสมด้วยครับชนคานแล้วมันชนเสานะครับตีตัวแพทริกเดโต้เข้าไป